สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ว่าจะมีผลกระทบนะครับกับตัว Bitcoin ยังไงบ้างนะ วันนี้เรามาพูดถึงข้อมูลกันหน่อยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับ ก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อจะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ วันนี้เองนั้นเนี่ยก็จะมีการประชุมนะตัว FOMC เกิดขึ้นนะครับในคืนวันที่ สิบสาม นี้นะเวลาประมาณ บ่ายสองนะครับของสหรัฐอเมริกานะซึ่งก็น่าจะตรงกับเวลาประเทศไทยนั่นเนี่ยประมาณสักตีหนึ่ง ตีสองนะครับประมาณช่วงตีหนึ่งถึงตีสองตีสามประมาณนี้นะครับ แล้วก็เมื่อวานเองนั้นเนี่ยก็มีการประกาศตัวเลข เงินเฟ้อออกมานะทั้งตัว Headline ซี พี ไอ Year over Year นะครับ Year over Year นั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัว Headline ซี พี ไอ นะซึ่งจริงๆก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับจากข้อมูลเดือน Year over Year ในข้อมูลเดือนตุลาคมนะครับที่อยู่ระดับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับที่มีการประกาศตัวเลขออกมาในเดือนธันวาคมนี้นะเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะก็ย่อตัวต่ำลงมาจากข้อมูลของเดือนที่แล้วนะครับ ในแง่ของตัว Core ซี พี ไอ Year over Year นะครับ เดือนข้อมูลของเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เท่ากับการประกาศตัวเลขของเดือนตุลาคมที่ประกาศออกมาเมื่อเดือนที่แล้วเลยที่แล้วเลยนะครับ วันนี้เองก็จะมีการประกาศตัวเลข Fund Fed Rate ออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้เองนั้นเนี่ยตลาดเองนะก็ เรียกว่า มองนะว่า เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมองนะว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะยังมีการ คงดอกเบี้ยไว้อยู่นะที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูข้อมูลของเฟดนะที่เรียกว่ามีการ ขึ้นดอกเบี้ยมานะครับตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นั้นเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเริ่มจะส่งผลกระทบออกมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราดูข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ ตัว Job Opening นะงานนะที่มีการเปิดใหม่ออกมานั้นเนี่ย ก็จริงๆย่อตัวต่ำลงมาเลยนะตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นั้นเนี่ยตำแหน่งงานใหม่ ตำแหน่งงานที่เปิดใหม่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ระดับประมาณ สิบสอง ล้านนะครับ สิบสอง ล้านจ็อบนะ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมาที่ประมาณ แปดจุดเจ็ด ล้านจ็อบนะครับก็เรียกว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยก็เรียกว่าส่งผลกระทบนะไปกับ เศรษฐกิจจริงๆเหมือนกันนะแล้วก็ตัวเลข unemployment unemployment level นะครับจำนวนผู้ตกงานนะ เรียกว่าอาจจะยังไม่เห็นว่ามีการพุ่งขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราซูมอินเข้าไปดูนั้นเนี่ย ในช่วงประมาณ ถ้าจะวัดตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับจำนวน ผู้ตกงานนั้นเนี่ยอยู่ระดับประมาณ ห้าจุดหก ล้าน ห้าจุดหก ล้านนะครับ ส่วนตอนนี้เองเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาที่ประมาณ หกจุดสอง ล้านนะก็เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองจะจับตัวเลขนะจับตัวเลขตัว job opening นะครับหารด้วยตัว unemployment rate นั้นเนี่ย ซึ่งก็จะสังเกตเห็นนะว่า ตอนนี้ค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ ตัวเลขตรงนี้นั้นเนี่ยก็บอกให้เราเห็นนะนะว่า จำนวนคนที่ตกงานหนึ่งคนนั้นเนี่ย ยังมีงานใหม่ อยู่นะครับ ยังยังมีงานใหม่อยู่ หนึ่งจุดสามเก้า ตำแหน่งนะก็คือจำเอ่อ จำเอ่อถ้าจะพูดอีกแง่หนึ่งก็คือมีจำนวนงานที่เปิด หนึ่งจุดสามเก้า จำนวนงานต่อคนตกงานหนึ่งคนนะครับซึ่ง หนึ่งจุดสามเก้า ก็ถ้าจะนับเป็นจำนวนเต็มก็ประมาณหนึ่งตำแหน่งงานต่อคนตกงานหนึ่งคนนะครับ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะว่า ตัวเลขนะครับตัว job opening หารด้วย unemployment level นั้นเนี่ย ในช่วงที่เกิด recession ก็คือพื้นที่สีเทาตรงนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวเลขนั้นตัวตัวเลขนี้นั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดูในช่วง financial crisis นะในช่วง ปี สองพันเจ็ด นั้นเนี่ยตัวเลขนี้จะต่ำกว่าหนึ่งนะ อย่างเช่นในเดือน September ปี สองพันเจ็ด นะครับเกิด recession เกิดขึ้นนะ จำนวนงานที่เปิดใหม่ต่อคนตกงานนั้นเนี่ยอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดหกห้า นะครับดังนั้นคนตกงานหนึ่งคนนั้นเนี่ยไม่มี ไม่มีจำนวนงาน ที่เพียงพอนะต่อคนที่ตกงานนะดังนั้นก็เกิด recession เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ในช่วงปี สองพันหนึ่ง นะ ตัวค่า job opening หารด้วยตัว unemployment rate นั้นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด นะไม่ถึงหนึ่งนะ ดังนั้นก็เกิด recession เกิดขึ้นนะครับตอนนี้เองนั้นเนี่ยอยู่ที่ค่า จุดสามเก้า นะ ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับ ถ้าจะเกิด recession เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นว่าเราอาจจะต้องเห็นนะว่าตัวเลขนี้เนี่ยอาจจะต้องต่ำกว่าระดับหนึ่งนะ เรียกว่าถ้าต่ำกว่าระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็คงจะหมายความว่าตำแหน่งงานที่เปิดใหม่นะครับไม่ ไม่เพียงพอนะต่อจำนวนผู้ตกงานนะดังนั้นตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าแสดงให้เห็นอยู่เหมือนกันนะว่า ในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ขึ้นดอกเบี้ยนะครับขึ้นมานั้นเนี่ย เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับก็คือ ผมเปลี่ยนสีนะเป็นสีส้มแล้วกันนะครับก็คือเป็น ดอกเบี้ยของเฟดนะที่ตอนนี้อยู่ที่ระดับ ห้าจุดห้า นะครับ ก็จะสังเกตเห็นเลยนะว่าตั้งแต่ช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมานะครับ ช่วงนี้นะเป็นต้นมาเนี่ย จำนวนงานที่เปิดใหม่นะต่อ ต่อคนที่ว่างงานนั้นเนี่ย ย่อตัวต่ำลงมานะครับในช่วงที่เฟด ขึ้นดอกเบี้ยนะครับ จำนวนงานที่ เปิดใหม่นะครับต่อจำนวนผู้ตกงานนั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะครับซึ่ง นั่นก็เป็นผลที่เกิดขึ้นนะจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ในส่วนของ Bitcoin เองนะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า Bitcoin เองในรอบ cycle ที่ผ่านมานะครับ reaction ที่มีต่อนะครับที่มีต่อการขึ้นลงดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าในช่วง cycle ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับ ในช่วงก่อนที่เฟดนะจะมีการลดดอกเบี้ยนะครับเรียกว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยเป็นครั้งสุดท้ายนะก่อนที่จะย่อตัวต่ำลงมาตรงนี้เองนะเนี่ยเราเห็นว่า Bitcoin เนี่ยทำจุดสูงสุดทำจุดสูงสุดที่จุดนี้นะครับ แล้วก็ Bitcoin นั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงมานะย่อตัวต่ำลงมา ถึงจุดต่ำสุดนั้นเนี่ยในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ยมีการ ลดดอกเบี้ยลงมาเป็นศูนย์แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูราคาของตัว Bitcoin เทียบกับเส้น หนึ่งร้อย moving average นะ จะสังเกตเห็นนะว่าราคาของตัว Bitcoin เนี่ยย่อตัวต่ำนะลงมาแตะที่เส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นั้นเนี่ย จะอยู่ในช่วงระหว่างที่เฟดนะมีการ ลดดอกเบี้ยนะมีการลดดอกเบี้ยลงมานะ ไซเคิลนี้เองนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเฟดยังคงดอกเบี้ยอยู่นะแล้วก็ ราคา Bitcoin นั้นเนี่ย ที่เส้นหนึ่งร้อย weekly moving average นั้นเนี่ยราคา Bitcoin จะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน นะครับ อาจจะมีการวิ่งขึ้นไป จากนี้ก็ได้นะจากการที่ราคาของตัว Bitcoin นั้นเนี่ย พุ่งขึ้นมานะครับในช่วงตลอดหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราดูเทียบนะกับเส้นแปด weekly moving average นะ ราคา Bitcoin นั้นเนี่ยยังเรียกว่ายังเกาะๆนะครับอยู่ที่เส้นแปด weekly moving average อยู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะซึ่ง ผมขอเปลี่ยนสีตรงนี้หน่อยนะครับจะได้ จะได้เป็นคนละสีนะกับ กับตัวที่เป็นวงกลมนะครับ โอเคขอเป็นสีชมพูแล้วกัน ก็คือจะสังเกตเห็นเส้นสีชมพูนะครับก็คือเส้นแปด weekly moving average นะครับ จะสังเกตว่าตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin ยังเกาะอยู่นะที่ระดับแปด weekly moving average อยู่นะครับซึ่งถ้าเทียบนะกับในไซเคิลปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็คือ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับช่วงนี้เหมือนกันนะที่ ราคา Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะเกาะนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่เส้นแปด weekly moving average นะครับในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมาด้วยนะ แต่ว่าก็จะแตะนะครับที่เส้นหนึ่งร้อย weekly moving average ที่เส้นสีเหลืองตรงนี้ในในช่วงที่เฟดมีการลดดอกเบี้ยลงมาประมาณครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น ยี่สิบ weekly moving average นะ จะสังเกตเห็นนะว่า ราคาของ Bitcoin นั้นเนี่ยเรียกว่าด่านที่จะย่อตัวต่ำลงมาก็คือ ที่ระดับ แปด weekly moving average นั่นก็คือน่าจะเป็นด่านแรกนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะแล้วก็ด่านถัดไปนั้นเนี่ยน่าจะเป็นที่เส้น ยี่สิบ weekly moving average นะครับที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน นะแล้วก็เส้น หนึ่งร้อย weekly moving average นะที่ประมาณ สองหมื่น เกือบประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ จะย่อตัวต่ำลงมาหรือเปล่านั้นเนี่ยเราไม่มีทาง รู้ได้นะครับแต่ว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราเห็นนะก่อน Bitcoin จะทำ bull run bull run ที่แท้จริงนั้นเนี่ย ในช่วงปีหนึ่งปีก่อนการ halving นั้นเนี่ย ลงมาแตะนะที่เส้นสีเหลืองเส้นหนึ่งร้อย weekly moving average ก่อนนะครับแล้วก็ลงมาแตะนะในช่วงที่เฟดนั้นเนี่ย มีการลดดอกเบี้ยลงมานะแล้วก็ Bitcoin ทำจุดสูงสุดนั้นเนี่ยก็คือในช่วงนะครับที่เฟด นั้นเนี่ย มีการคงดอกเบี้ยไว้นะครับที่ระดับสูงสุดเป็นครั้งสุดท้ายนะ ตอนนี้เองตลาดมองนะว่าเฟดนั้นเนี่ยน่าจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยยาวไปจนถึงเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ แล้วก็น่าจะมีการลดดอกเบี้ยอีกทีนึงนั้นเนี่ยประมาณ เดือนห้านะครับเดือนห้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่นอกจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีผลกระทบกับราคาของตัว Bitcoin เลยนะเนี่ยก็คือสภาพคล่องนะ ตัวสภาพคล่องที่อยู่ในตลาดนะตัวเงินที่อยู่ในตลาดนะเพราะว่า เฟดนั้นเนี่ยสู้กับเงินเฟ้อมาโดยตลอดนะนอกจากขึ้นดอกเบี้ยนั้นเนี่ยยังมีการ ลดสภาพคล่องนะด้วยการ ทำ Q ด้วยนโยบายทำ คิว ที ด้วยนะครับ ซึ่งสภาพคล่องนั้นเนี่ยก็มี ความเชื่อมโยงกับราคาของตัว Bitcoin เหมือนกันนะถ้าเกิดเราจะดูข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับ อย่างเช่นในช่วงไซเคิลปี สองพัน สิบสาม นะปี สองพันสิบสาม นั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่า Bitcoin นะทำจุดสูงสุดในช่วงปลายเดือนมีนาคมปลายปลายปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่นั้นเนี่ย ก็คือช่วงประมาณเดือน เมษายนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือสภาพคล่องนะ แล้วสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะว่าการที่ Bitcoin ทำ จุดสูงสุดใหม่นะครับจากจุดนี้นะครับมาที่จุดนี้นั่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสภาพคล่องนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับ ทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยนะสภาพคล่องอยู่ตรงนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินนะแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ขึ้นไปตรงนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไซเคิลปี สองพันสิบสาม นะ แล้วก็ ในช่วง ไซเคิลปี สองพัน ในช่วงไซเคิลปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตรงนี้เองนะ ตัว Bitcoin ทำจุดสูงสุดนะครับจากจุดนี้จากจุดนี้มาที่จุดนี้นะครับจุดสูงสุดใหม่นั้นเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วงที่ สภาพคล่องทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในปี สองพันสิบเก้า นั้นเนี่ย Bitcoin พยายามที่จะ ทำจุดสูงสุดใหม่นะแต่ว่าไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราสังเกตเห็นนะว่าสภาพคล่องนั้นเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นครั้งนี้เองนะไซเคิลนี้เองนั้นเนี่ยจุดสูงสุดใหม่ที่เคยเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าเราจะเห็นนะว่า ถ้าอ้างอิงตามข้อมูลในอดีตนั้นเนี่ยถ้า Bitcoin จะสามารถที่จะทำไปจุดสูงสุดใหม่ได้นั้นเนี่ยแน่นอนว่าตัวสภาพคล่องเส้นสีน้ำเงินนั้นเนี่ยก็ต้องทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เองนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า สภาพคล่องนั้นเนี่ยยังย่อตัวต่ำลงมานะคล้ายๆกับปี สองพันสิบเก้า อยู่เหมือนกันนะ ที่อยู่ที่ประมาณเลเวลตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ ความเชื่อมโยงนะระหว่างตัว Fund Fed Rate นะครับกับสภาพคล่องนะครับที่มีอยู่ในระบบนะกับตัวราคาของตัว Bitcoin นะครับวันนี้ก็ต้องติดตามกันดูนะว่าเฟดนั้นเนี่ยจะมีทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยยังไงนะแต่ว่าถ้าดูข้อมูลเมื่อวานนี้เงินเฟ้อก็เรียกว่า ไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับตัว headline inflation นั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงจากเดือนที่แล้วนะจาก สามจุดสอง เหลือ สามจุดหนึ่ง ส่วน core inflation นั้นเนี่ยยังคงที่อยู่นะที่ระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัว job opening นั้นเนี่ยย่อตัวต่ำลงนะครับ ตัว unemployment rate ก็เรียกว่าเพิ่มสูงขึ้นนะจำนวนคนตกงานนะครับ จำนวน job opening ต่อ unemployment unemployment rate นั้นเนี่ยก็เรียกว่าดิ่งลงมาเหมือนกันนะครับดังนั้นนี่ก็คือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ แล้วก็สภาพคล่องเองนั้นเนี่ยแน่นอนจะเห็นสภาพคล่องเพิ่ม ขึ้นนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นต้องเป็นช่วงที่เฟดเนี่ยเริ่มที่จะทำ คิว อี กลับมาทำ คิว อี นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เฟดกลับมาทำ คิว อี เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ เอ่อ เศรษฐเอ่อช่วงที่ Fund Fed Rate มีค่าเป็นศูนย์นะครับแล้วก็เศรษฐกิจนั้นเนี่ย breakdown ก่อนหน้านั้นนะเฟดถึงจะมีการทำ คิว อี เกิดขึ้นนะถ้าอ้างอิงตามข้อมูลในอดีต โอเคสำหรับคลิปนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนๆฟังเท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องนะครับก็สามารถกดสมัครเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ